สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเนาะ พ้อกับข้าพเจ้าท้าวโสภาขึมทองจันทร์ผู้นี้ว่าซั่นซะ มื้อนี้ข้าพเจ้าท้าวโสภากายังเป็นคนเก่าและคนเดิมที่ต้องการอยากสิบอกหลายๆท่านว่ามื้อนี้ข้าพเจ้านั่นพบเจอสิ่งดีๆและอยากสิมานำเสนอให้ทุกท่านนั่นฮู้เห็นว่าข้าพเจ้านั่นไปพ้อไปเห็นอีหยังมาแล้วดีจังใดนั่นเองเนาะ แล้วมื้อนี้ข้าพเจ้าท้าวโสภากาภูมิใจที่อยากมานำเสนอหรืออยากมาบอกหรือรีวิวสินค้าผลิตภัณฑ์ของแบรนด์ไม้หรือเวลนั่นเองเนาะ ข้าพเจ้านั่นภูมิใจเหลือเกินที่อยากสิมานำเสนอว่ามื้อนี้ข้าพเจ้าได้ใช้ของที่ดีแล้วเลยอยากมาบอกต่อว่าซั่นซะ ข้าพเจ้านั่นได้เบิ่งแยงดูแลผิวหน้าและก็สุขภาพร่างกายของข้าพเจ้านี่ให้มีความแข็งแรงและสดชื่นอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เลยอยากสิมาบอกต่อว่ามื้อนี้ข้าพเจ้านั่นพร้อมแล้วที่อยากสิบอกต่อหลายๆคนที่อยากได้อยากสิฮู้ว่าใช้แล้วมันเป็นจังใดนั่นเองเนาะ แล้วในตัวที่ข้อยสิมาแนะนำทุกท่านในมื้อนี้นั่นก็คือแป้งตลับนั่นเองนะครับ แป้งตลับนั่นเองเนาะ แป้งตลับตัวนี้ชื่อว่า Run X Wellth นั่นเองเนาะ เป็น Run X Wellth ที่มีทั้งเบิดอยู่สามเบอร์นั่นเองเนาะ มันเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวนั่นเองเนาะ ตั้งแต่เบอร์หนึ่ง เบอร์สอง เบอร์สามนั่นเอง เบอร์สามนั่นคือเหมาะสำหรับคนที่เป็นผิวออกคล้ำหรือว่า เอ่อ เขาเอิ้นอีหยังเนาะ เขาเอิ้นเหลืองทองเหมือนว่าดำทองวะหรือดำขี้มินหมอ นั่นล่ะ คือสามารถใช้ได้ในเบอร์สาม ส่วนเบอร์สองเนาะ เบอร์สองมันเหมาะสำหรับคนขาวกลางหรือว่าขาวเหลืองอย่างเช่นข้าพเจ้าเองเนาะ ข้าพเจ้าท้าวโสภานี่ใส่เป็นเบอร์สองนั่นเองเนาะ แต่สำหรับคนขาวก็มี บ่แม่นว่าคนขาวบ่มีเด้ คนขาวก็มี คนขาวเหมาะสำหรับเบอร์หนึ่งนั่นเองเนาะ แล้วใส่จังใด แล้วมันดีจังใดเนาะ ใส่ก็ง่ายๆ กล่องมันก็สิเป็นแบบนี้เนาะ ตลับแป้งก็สิเป็นแบบนี้ ข้างในเป็นจังใดว่าซั่นซะ ข้างในเปิดออกมาก็สิเป็นรูปแบบนี้เนาะ มีกระจกพร้อม แล้วก็มีทั้งฟองน้ำ ฟองน้ำ แล้วก็มีเนื้อแป้ง อันนี้คือเปิดซิงเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเปิดซิงแล้วก็รีวิวให้เบิ่งเลยทันทีว่าซั่นซะ มีความภูมิใจหลายที่อยากจะนำเสนอ ใส่จังใดว่าซั่นซะ จับฟองน้ำขึ้นมา จับฟองน้ำขึ้นมา แล้วก็ปาดเนื้อแป้งเนาะ ฟืบเข้าให้ ละเลงเนาะพี่น้อง อาจสิบ่ได้เบิ่งกล้องจักหน่อยเด้อ เพราะว่ามันต้องเบิ่งในกระจก เอ่อ ในแว่นว่าซั่นซะ สิได้เห็นหน้าเจ้าของหลาย อันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะว่า สิใช้เป็นฟองน้ำหรือว่าเป็นหัวแปรง แต่ว่ามื้อนี้ข้าพเจ้าสิใช้เป็นหัวแปรงนั่นเองเนาะ เกิดความรู้สึกว่า มันจั่งใด ความรู้สึกมันน่าจะลอยนะ เจ้าพี่น้องบ่ต้องตกใจเด้อว่าเป็นหยังข้าพเจ้าจั่งใช้คล่องแท้ว่าซั่นซะ บ่ว่าสิเป็นเรื่องแปรงหรือว่าเรื่องแป้งหรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเป็นหยังจั่งใช้คล่องแท้ ข้าพเจ้าคือผู้หนึ่งที่ผ่าน การเรียนการแต่งหน้ามาแล้วว่าซั่นซะเนาะ ก็เลยว่ามีความที่ว่าจะคล่องโตจักหน่อยว่าซั่นซะ เป็นหยังจั่งว่าใช้ได้ แต่ ข้าพเจ้าคือผู้ชายนะ บ่แม่นประเภทที่สาม ข้าพเจ้าคือผู้ชาย แต่เป็นคนที่ มักสวยมักงาม เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือมีความเข้าใจว่าหน้าตาของเฮานั่นคือประตูบ้านนั่นเองเนาะ หน้าตาดีสุขภาพดีก็คือแขกไปไทยมาไผก็อยากแวว่าซั่นซะ ก็เลยเข้าใจว่าจั่งซั้น ก็เลยมีความตั้งใจว่ามื้อนี้ ตัวเองต้อง ดูดี มีความจบงามอยู่ในตัวเองเนาะว่าซั่นซะ แล้วก็ยังบ่พอก็ยังคนที่เฮาฮักก็ต้องจบต้องงามด้วยนั่นเองเนาะ แล้วมื้อนี้อยากบอกทุกท่านว่า คัดสรรสิ่งดีๆมอบสิ่งดีๆให้กับคนที่ท่านฮัก เพราะว่าหยังเพราะว่ามื้อนี้เฮาบ่ได้อยู่กันแค่มื้อสองมื้อเฮาอยู่กันตลอดไปโดยความฮักความแพงเนาะหาสิ่งดีๆให้กับเขาเบิ่งแยงเขาดีๆจั่งใดจั่งใดเขาก็สิเบิ่งเฮาดีเช่นเดียวกันเนาะมื้อนี้ข้าพเจ้าท้าวโสภากะนำผลิตภัณฑ์ดีๆจากแบรนด์ไม้เนาะมานำเสนอให้กับทุกๆท่านให้มีความเข้าใจว่ามื้อนี้มีสิ่งใดที่ดีสำหรับตัวเองและสำหรับตัวคนที่เฮาฮักและเฮาอยากสิบอกต่อและอยากสินำเสนอให้กับทุกท่านฮู้และเข้าใจใน ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ไม้นั่นเองเนาะ ข้าพเจ้าท้าวโสภาก็ต้องบอกว่าขอบใจสำหรับการติดตามสำหรับการเบิงวิดีโอในข้าพเจ้ารีวิวสินค้าให้ทุกท่านเบิงในแต่ละครั้งที่ผ่านมาและในครั้งนี้ก็ต้องบอกคำว่าขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง แล้วอย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ข้าพเจ้านำในเด้อเพื่อความเป็นกำลังแห่งใจให้กับข้าพเจ้าสิได้เฮ็ดสิ่งดีๆต่อต่อไปให้กับทุกท่านเนาะ มีสิ่งดีในข้างหน้าก็สิมานำเสนอให้กับทุกท่านได้ฮู้ได้เห็นและได้ฮู้จักไปพร้อมๆกันเนาะ มื้อนี้อย่าลืมเด้อทุกท่านฝากไว้แน่ หาสิ่งดีๆให้กับคนที่ท่านฮักที่ท่านแพง แล้วท่านสิได้รับความฮักจากเขาอีกล้นเหลืออีกมากมายนั่นเอง สำหรับวันนี้ข้าพเจ้าท้าวโสภาก็ต้องบอกคำว่าขอบใจและสบายดี